สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาหน้าที่พลเมืองวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องมารยาทไทยค่ะ มารยาทไทยนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะนักเรียน หนึ่ง มารยาทในการแต่งกาย สอง มารยาทในการแสดงความเคารพและการทักทาย สาม มารยาทในการพูด สี่ มารยาทในการยืน ห้า มารยาทในการเดิน และ หก มารยาทในการนั่งค่ะ มารยาทไทย เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา แสดงให้เห็นถึงกิริยา วาจาที่สุภาพเรียบร้อยของคนไทยค่ะ มารยาทในการแสดงความเคารพและการทักทาย การแสดงความเคารพเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา การแสดงความเคารพโดยการกราบ ในรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นการกราบผู้ใหญ่นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ การแสดงความเคารพโดยการไหว้ เด็กผู้ชายนะคะจะยืนพนมมือก้มหัวและโค้งตัวลง ส่วนเด็กผู้หญิงจะย่อขาลงเล็กน้อยค่ะ มารยาทในการพูด การพูดหรือการสนทนากับผู้อื่น ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ ไม่ควรพูดเสียงดัง และควรมีคำลงท้าย เช่น ครับ ค่ะ อย่างเช่น การพูดขอบคุณเมื่อผู้ใหญ่ให้ของ เราก็จะต้องพูดว่าอะไรคะนักเรียน ขอบคุณค่ะ หรือขอบคุณครับ ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทุกผู้ใหญ่ให้ของในทุกๆครั้งนะคะ ให้เราพูดคำว่า ขอบคุณค่ะ หรือขอบคุณครับ และการพูดขอโทษเมื่อทำความผิด เมื่อเราทำให้ผู้อื่นไม่พอใจโดยที่อาจจะเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็แล้วแต่เขาโกรธเราก็ต้องรู้จักขอโทษใช่ไหมคะอ่าเราจะพูดขอโทษค่ะ หรือขอโทษครับนะคะ มารยาทในการยืน การยืนจะปฏิบัติแตกต่างกันในแต่ละโอกาสนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ มาดูกันนะคะ ว่าการยืนต่อหน้าผู้ใหญ่นั้น เราจะต้องยืนกันอย่างไรค่ะ เห็นภาพทางด้านซ้ายมือนักเรียนไหมคะ การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ควรยืนห่างในระยะที่เหมาะสม โดยยืนตรง เท้าชิด โน้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ต่ำกว่าระดับเอวค่ะ ต่อมานะคะ มารยาทในการเดิน การเดินในที่สาธารณะ ควรเดินด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เราเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะ นักเรียนดูภาพทางซ้ายมือนะคะ เมื่อเราเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ควรที่จะเดินผ่านระยะห่างพอสมควร ในลักษณะสำรวม และค้อมตัวลงเล็กน้อยเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ค่ะ พอเราเดินผ่านท่านไปแล้วเราค่อยเดินตัวตรงเหมือนเดิมนะคะ มารยาทในการนั่ง การนั่งควรนั่งในลักษณะสำรวม ยกตัวอย่างเช่น การนั่งพับเพียบ วิธีการนั่งพับเพียบนะคะ นั่งราบกับพื้น วางมือประสานกันบนหน้าขา เก็บปลายเท้าให้อยู่ในลักษณะสำรวม ในรูปภาพทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ มารยาทการแต่งกาย การแต่งกายควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่และโอกาส เสื้อผ้าที่สวมใส่ต้องสะอาดเรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนักเรียนไปโรงเรียน ก็ควรจะแต่งชุดนักเรียนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเวลาเราแต่งชุดนักเรียนเนี่ย ก็ต้องแต่งให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนเหมือนกันนะคะ หากเราไปวัด เราก็ควรแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่สวมเสื้อแขนกุด หรือกางเกงขาสั้น หรือรองเท้าแตะไปนะคะ เพราะว่าเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ค่ะนักเรียน เรามาดูการแต่งกายชุดนักเรียนดีกว่า เป็นยังไงคะ เรียบร้อยไหมคะ การแต่งกายที่ถูกระเบียบนะคะ พอเราแต่งกายได้ถูกระเบียบแล้วเนี่ย ออกมา เนี่ยก็จะดูเรียบร้อยน่ารักสวยงามสมวัยกับนักเรียนเลยนะคะ ภาระงานวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ในหนังสือวิชาสังคมศึกษานะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน